อีเหี้ย กุญแจจักรยานตอนนี้มันกินไขแม่งไขไม่ได้อะเมื่อกี้พยายามไขแล้วมันไขไม่ได้สัตว์เอ้ย โอ้ยกูจะไปเติมลมจักรยานแล้วหน่อยไม่น่าจะได้ <laughs> ต้องมาตัดเดี๋ยวต้องมาตัดกุญแจก่อนแล้วซื้อใหม่ไอ้สัตว์เอ้ย หน้าฝนน่ะทำไมมันต้องทำอย่างนี้กับกุญแจกู <laughs> เหี้ย สวัสดีฮะวันนี้วันอังคารที่ 29 พฤศจิกายนนะฮะนี่ก็วันนี้ก็มาเรียนตอนบ่ายเรียนเสร็จแล้ว นี่เรียนแป๊บเดียวนะฮะอาจารย์สอนแค่ชั่วโมงเดียววันนี้นี่ก็กะจะไปข้างหลังมอนิดหน่อยจะไปไม่ได้แล้วนะ <laughs> ก็ไปได้แหละแต่ก็ที่จะไปหลังมอเพราะว่าจะไปเติมลมจักรยานเอาจักรยานไปด้วยไม่ได้ไม่รู้จะไปทำไมนะฮะ นี่ก็ไม่รู้จะไปไหนต่อแล้ว ดูบรรยากาศ ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกเลย ก็ ไปหาอะไรกินกันหน่อยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย ตอนแรกก็จะรอกินข้าวเย็นพร้อมกันเลยเพราะว่านึกว่าคลาสจะเริ่มสักบ่าย 3อะไรแบบนี้แต่ก็นั่นแหละฮะ ไปห้องไอ้แทนดีไหม <laughs> ไอ้แทนน่าจะอยู่เลยจริงๆอะตอนนี้
สรุปก็ไม่ได้ไปห้องไอ้แทนนะฮะเมื่อกี้ก็ มันไม่รู้จะไปทำอะไรไงคอมไม่ได้ยกไปนะฮะวันนี้ ก็นั่นแหละ ก็เลยตอนนั้นก็เลยเดินไปซื้อขนมโตเกียวแล้วก็ ซื้อชาแล้วฮะแล้วกลับมาที่ห้องนั่นแหละ ก็นั่งเล่นคอมไปนะฮะไม่ได้ไปไหน วันนี้ แล้วก็ นั่งอะไรไปเรื่อยๆแล้วต้องประมาณ 2 ทุ่มตอนประมาณ 3 ทุ่มอ่ะขึ้นไปปั่นจักรยานนะฮะไม่ได้ปั่นมันต้องเป็นอาทิตย์แล้วมันก็เลยขึ้นไปปั่นอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะพยายามกลับไปปั่นทุกวันเหมือนเมื่อตอนประมาณสิ้นเดือนที่แล้วอ่ะ มันจะได้ ออกกำลังกายมั่งนะฮะ เมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนมันไม่รู้อะไร <laughs> มันไม่ค่อยได้ขี่ไงแต่ว่าก็นี่ก็เดี๋ยวก็พยายามขี่แล้วกันนะ เชียร์เสลดเลยฮะไม่มีคอยเยอะเลย ไว้ ออกไปเย้เฮีย นั่นแหละ หลังจากนั้นก็มีอะไรอีกว่า ก็ไม่มีอะไรนะก็ลงมา แล้วก็นั่งเล่นคอมนะฮะก็เปิดปกติแหละแต่ นี่ผมไม่นอนดึกมากแล้วนี่ประมาณเที่ยงคืนนะแต่ว่าเดี๋ยวผมนอนละตอนเที่ยงคืนเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีเรียน3วิชานะฮะมีเรียนตั้งแต่ 8:30 นนะฮะแล้วก็เรียนเสร็จตอน 6:30 นนะฮะ 6 โมงเย็นนะฮะผมมีเรียนตั้งแต่ 8 โมงถึง 18 โมงนะฮะผมมีเรียน10ชั่วโมงนะพรุ่งนี้3วิชานะฮะ ก็น่าจะ หนักน่าจะ <laughs> หนักอยู่เหมือนกันนะฮะก็ขอนอนนิดนึงเพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะ เหนื่อยแหละมันก็ไม่ได้เหนื่อยหรอกครับมันก็คือไปนั่งฟังอาจารย์พูดแต่มันก็ นั่งฟังนานเนี่ย3วิชามันก็มีช่วงตั้งแต่ประมาณ10 โมงถึงเที่ยงอะที่ไม่มีวิชาแต่ มันผมเรียนตอน8 โมงอะแล้วเรียนอีกทีหนึ่งตอนบ่ายโมงแล้วก็อีกวิชาหนึ่งตอนประมาณ4 โมงเย็นนะมันติดมันมีช่วงว่างระหว่างประมาณ10 โมงถึงบ่ายโมงนะฮะแต่ ก็ถ้าเกิดก็ตอนนั้นเดี๋ยวก็คงจะไปเดินตลาดไอ้ตลาดวันพุธอะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็มีตลาดวันพุธนะฮะเพราะมันเป็นวันพุธนะฮะก็เลยมีตลาดวันพุธนะฮะไม่ใช่วันพฤหัสถึงจะได้ไม่มีวันพุธนะฮะ <laughs> ผมง่วงฮะผมนอนแล้วว่าเมื่อคืนก็นอนไม่พอเหมือนกันเมื่อคืนนอนดึกนิดนึงนะฮะ นอนดึกแล้วก็ต้องถึงแม้จะเรียนตอนบ่ายแต่ก็รู้สึกเมื่อคืนนอนไม่ครบ8 ชั่วโมงอ่ะเพราะว่าผมนอนดึกไง <laughs> ดึกมากเลยถ้าไม่ครบ8 ชั่วโมงแล้วตื่นเที่ยงก็ต้อง ตี สี่กว่านะฮะเมื่อคืนดึกแหละเพราะว่า <laughs> หลายอย่างอยู่แล้วมันนอนดึกมาหลายคืนเนี่ยมันก็เลยยังปรับไม่ได้แต่นี่ก็ตอนนี้ง่วงแหละน่าจะนอนเร็วได้นะครับ นั่นแหละเดี๋ยวผมนอนแล้วนะฮะพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะไปไอ้ พรุ่งนี้ไม่น่าจะไปตลาดอินดี้ตอนเย็นได้เพราะว่า จักรยานมันยัง <laughs> จักรยานมันยังนั่นอยู่เลยจะไอผมไขกุญแจไม่ได้ไงเพราะว่าสนิมมันกินลูกกุญแจนะฮะที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ แล้วเดี๋ยวต้องหาวันไหนอะเราให้ลุงโจไปตัดกุญแจให้นะฮะ ถ้าว่างๆอยากเรียกไปพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ตอนว่างมีแค่ประมาณ10 โมง 11 โมงตอนนั้นร้านเปิดลูกค้าน่าจะเยอะน่าจะเรียกมาไม่ได้พรุ่งนี้นะฮะก็เดี๋ยววันอื่นแล้วกัน ถ้าจะไปตลาดอินดี้ก็ต้องเดินไปนะฮะแต่ ก็พรุ่งนี้แทงกระหลิวอยู่ไงก็เลยไม่ถ้าเกิดเลยไม่อยากเดินไป ถ้าเกิดแทงกระหลิวอยู่ก็แบบอยากจะนั่งจะพาขี่จักรยานไปมากกว่านะฮะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนอนแล้วกันเพราะว่าพรุ่งนี้ไปเรียนนะฮะถ้าไงก็เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ